ได้น้ำแล้วครับ ได้น้ำแล้ว นี่โคกครับ นี่ บิ่งนี่อยู่บนสุดเลย ยังครับ มีนิดหนึ่ง หว่านแห้งครับ แปลงของผมหว่านแห้ง ข้าวก็เกิดแล้วครับ นี่เมื่อคืนฝนตกหนักนะครับนี่ 2 วันแล้วครับ ตกกลางคืนหนักๆ เลย ลากมาถึงเช้า แต่ตอนนี้หยุดแล้วครับ ข้าวยาว พอน้ำมาพอดีเลยครับ ข้าวยาวแล้วครับ กำลังอยากได้น้ำเลยครับ ขอสวัสดีเพื่อนๆ ทุกคนนะครับ ที่เข้ามารับชม วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศครับ มาดูน้ำนาครับ ทางโคกนี่พอดีนะครับ น้ำนี่ยังครับ ตรงนี้ขาดอยู่ แต่บิ่งนี่ก็ ถ้าได้น้ำอีกจักหน่อย อีกทีหนึ่งก็พอดีแล้วครับ ก็โชคดีครับ ได้หว่านแห้งครับ รอจนแห้งครับ แล้วค่อยมาหว่านครับ พอหว่านเสร็จก็ฝนทิ้งช่วงให้พอดีครับ ข้าวเกิด เกิดมาปุ๊บก็กำลังอยากได้น้ำฝน ฝนก็มาตกให้ครับ แต่ว่าทางหน้าถนนไกลๆ นู่นท่วมครับ ต้องเปิดระบายออกครับ แล้วตรงนี้มันสูงครับตรงนี้ ทางนู้นน้ำเขาเปิดครับ เปิดทุกเจ้าเลยครับ เปิดลงมาลงมาครับ มันมาแรงครับทางนู้น เดี๋ยวพาไปดูนะครับ นี่ข้าวมะลินะครับนี่ บางคนหว่านสองรอบแล้วครับ สองรอบก็ท่วมอีกแล้วครับ ของเราโชคดีหน่อยครับ จังหวะได้ ตอนนี้เราก็เดินมา ได้ผ่านมาประมาณสามบิ่งนะครับ มาดูบิ่งนี้ครับ หว่านเองถี่เองครับ หนาคักครับ กลัวมันไม่เกิดครับ เพราะว่าตรงนี้มันชอบหญ้าขึ้นหนาครับ มันชอบไม่ค่อยเกิด แล้วตอนมาปั่นมันก็มันมานะครับ มีเหลือสองบิ่งนี่มัน ตอนนั้นมันแฉะครับ ก็เลยหว่านไปทั้งหมด แล้วก็เหลือสองบิ่งนี้ไว้ แล้วมาตามหว่านทีหลัง มันหมาดครับ ก็เลยหนาไปนิดครับ โคตรถี่ครับ ดู ไม่เป็นไร เอาชัวร์ไว้ก่อน ไป เดี๋ยวเราไปดู แต่บิ่งนี่ค่อนข้างไม่ค่อยเสมอนะครับนี่ ตรงนี้จะสูงนิดนึงครับ พอไปทางต่ำนู่นก็น้ำครับ ตะแคงนิดนึงครับ ต้องดันหน่อยครับปีหน้า ทีแรกว่าจะปรับปีนี้นะครับ มันไม่ทันนะ ฝนดีทั้งปีนะครับ ไป เดี๋ยวเราไปเรื่อยๆ ครับ เดี๋ยวเราไปเดินในหัวคันนา หัวคันนาของนาทางบนเราดีกว่าครับ จะเห็นเลยนะครับ ดูน้ำเขาครับ น้ำเขายังมาอยู่เต็มที่เลยครับ ดูครับนี่ เขาเขายาวเลยนะครับนี่ เขาหว่านก่อนนี่ แผบเลยครับ ดูนาผมอยู่ทางใต้ครับ โอ้ นี่หัวคันนาอย่างสูงครับ นี่เห็นแต่ปลายเขาครับ ดูนาเขาครับ โอ้ แถวบนมันมีแต่น้ำครับ เต็มแผบเลยครับนะ ท่วมเขาแล้วข้างบนนะ โอ้ อยู่ไว้นี่ดูมิดนะครับ หัวคันนานี่ยังสูงนะครับนี่ น้ำเสมอคันนาเลยครับ ของผมหัวคันนาต่ำๆ ครับ เพราะว่านาผมก็พอได้อยู่ครับ บิ่งนี่ก็มีแค่ นี่เห็นเลยครับ เนินนี่ นี่ ดินนี่ เห็นดินนี่ครับ สูงครับ เดี๋ยวปีหน้าจะจัดการดันไปใส่ทางต่ำครับ ทำไม่ทันจริงๆ ปีนี้ แต่เกิดนะครับ ปั้นก็ไม่ค่อยสวยนะครับ บิ่งนี่ เหนียวครับ กึ่งน้ำกึ่งเหนียวครับ จะแห้งก็ไม่แห้ง ข้าวเกิดถือว่าโอเคครับ ไม่ต้องซ่อมนะบิ่งนี่ แต่ต่อดูน้ำครับนี่ มองไม่เห็นเขาเขาเลยนี่ ดูตรงนี้ ดูแถวบนนะครับ คันนาขาดนะครับ ทางบนเนาะ จังคักครับ เมื่อคืนฝน ไม่มีฟ้าร้องแล้วครับ อยู่ดีๆ ตก เออ ตก ปกติก็ตกไม่นานนะ เมื่อคืนมันตกนานครับ โอ้ เหมาะคักบิ่งนี่ ถ้าเขาเปิดน้ำลงมาบิ่งเรา เดี๋ยวค่อยมาปิดน้ำเพิ่มครับ ปิดคันนาเพิ่ม ค่อยดูเขาจะเปิดลงไหม แต่ดูแล้ว พังแท้ครับ บิ่งนั้นดูของเขานะ ตรงนั้นเขาปิดกั้นน้ำไว้ครับ แล้วแถวบนยังเปิดลงมาใส่ของเขา ว่าไม่รอด นี่เราไม่ได้เดินหัวคันนาเราครับ เดินหัวคันนาของเขาเนาะ ส่วนใหญ่นาเขาจะเรียกว่า คนอยู่ทางบนก็ดูน้ำฝั่งนี้เนาะ เขาก็เรียกหัวคันนาเขา หญ้าหัวคันนายังไม่ได้มาตัดนะครับนี่ ท่วมมาเคียงหัวเข่านะครับนี่ ไม่ใช่ต่ำๆนะ เข่าเขาแก่ของผมนี่ครับ หว่านก่อนนานแล้ว เขาหว่านตม บิ่งนี้ยังน้ำยังขึ้นไม่ดีครับ เพราะว่านู่น ทางเขามานะ บิ่งทางเขาติดถนนครับนี่ จากบิ่งนี่ บิ่งนู่น เขาเปิดไปออกทางนานะครับ ท่วมสิครับ นี่ครับ ตรงนี้เขาเปิดแล้วครับ ลงมานาผมนี่ นี่แถวบนเขาระบายลงมาครับ มุมนี้ มันท่อคือมันรั่วตรงนี้ มันก็ลงครับ ตัวนี้ก็มิด มีมิดเข่าบ้างนะครับ นี่สองสามบิ่งนี่ ไปหาถนนนะ แต่ว่าก็พอได้น้ำดันย้อนครับนี่ ดันย้อนขึ้นมาบิ่งนี้ครับ เดี๋ยวบิ่งนี้ได้น้ำ ได้น้ำแล้วปิดครับ กักน้ำไว้ น้ำมันแรงมากครับ น่าจะมาตอนเช้านี่คักๆ เลยครับ ทางนู้นก็ท่วมครับ เราก็เปิดลงต่อไปแล้วครับ ไม่เอาละทางนู้น ลงไป อันหนึ่ง ส่วนหนึ่งเหลือมันระบายไม่ทัน มันก็ดันขึ้นมานี่ก็ดีครับ ได้บิ่งนี้ด้วย โอเค คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ไอ้สามบิ่งนี่มันท่วมอยู่ครับ เดี๋ยวต้อง ถ้าฝนหยุดก็ต้องวันหนึ่งก็น่าจะยุบครับ คลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ